Movie for You ขอเสนอ Sniper The White Raven ปี สองพันยี่สิบสอง เรื่องราวของมิโคลา ครูสอนฟิสิกส์ชาวยูเครนที่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับภรรยาในภูมิภาคดอนบาส แต่เมื่อสงครามประทุขึ้น และภรรยาของเขาถูกสังหารโดยทหารรัสเซีย มิโคลาเปลี่ยนจากผู้รักสันติกลายเป็นสไนเปอร์ฝีมือฉกาจของกองทัพยูเครน การเดินทางของเขาเต็มไปด้วยความสูญเสีย การแก้แค้น และการต่อสู้เพื่อปกป้องมาตุภูมิ เรื่องราวจะเข้มข้นและดราม่าขนาดไหน ก่อนอื่นก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ หากพร้อมแล้วเรามารับชมกันเลยครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่มิโคลาเวโรเนนโก กับนาซาสองผัวเมียผู้ตั้งถิ่นฐานเชิงนิเวศในดอนบาส ใกล้กับฮอลิฟกา เพราะทั้งสองมีแนวคิดเหมือนกันคือ ชอบอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและ